ตัวแล้วครับตอนนี้สลับกันแล้วครับโอ้โหหมัดขวาครับลูก้นี้เต็มเต็มครับ
โอ ยเต็มเต็มเลยครับ
แขนของแปเซียนโอ้โหต่อยลำตัวหนักครับ
เดินชนก็มีเหมือนกันครับด้านหลังเอาโดนซ้ายหน้า แม่หุ่นแบบอ้าวนี่ครับโดนขวาตบ
โอ้โหเจอหมัดขวาครับลูกนี้ครับ
ขาสั่นเลยนะครับต้องนับเลยครับ แตกหรือเปล่าครับ แตกหรือเปล่าครับ โอ้โห น่ากลัวจริงๆครับ โอ้ดูครับดูจะช้าลงมาเยอะแล้วครับทางด้านของ
ตัวแล้วครับตอนนี้สลับกันแล้วครับโอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้เต็มเต็มครับ
เต็มเต็มเลยครับ
โอ้โหหมัดบวกแล้วครับลุกไหวไม่ไหวครับเดินชน
ดูไม่น่ารอดครับ โอ้ยังไหวครับอ่าครับเวลาที่เหลือครับโอ้ดูลำบากครับ ชีวิตตกขีดแดงครับแบบนี้ไม่ไหวครับเปาบอยเบรกดีกว่าครับ
โอ้โห
จังหวะจะแทงพอดีครับ
นี่เป็นนับที่สองนะครับ
ขวามาจากหลังเลยครับหมัด overhead แล้วก็แบบนี้ ถ้ามวยโคราชก็หมัดขว้างควายแล้วครับดูครับ ปังปังมาเป็นชุดนะครับไม่ต่อยทีเดียวครับนี่ครับ สะสมไปเรื่อยครับ โอ้โหตบซ้ายตบขวาตบขวาตบซ้าย หนึ่งสองครับเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้นะครับนี่ครับแต่ว่าหมัดซ้ายสองเม็ดสามเม็ดหลังนี่เข้าทุกเม็ดครับ ไปเลยครับเปาบอยบอกพอดีกว่าครับหนึ่งเข้าสองติดการ์ด สามโดนคางสี่หน้าผากมาอีกแล้วครับอีกสามหมัดก็ผมไม่ไหวครับ